สวัสดีจ้า ค่ะ มาฮอดประเทศลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาหยัง มาดุมาดำ
มาธุระ มาธุระส่วนตัว เพิ่นว่าตอนนี้เฮาก็อยู่วงเวียนไดโนเสาร์ วงเวียนไดโนเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น เกต ผู้สร้างโลก กาลเกตผู้สร้างโลก
เอิ้นย่าแม่บ่ โอ้ เราคนงามเนาะ เอิ้นย่าแม่ได้ <laughs> คุณนาย เด้อ หลัก 8 เด้อพี่น้อง กันแมงไม้พี่น้องเอ้ย
ขี่รถกลางคืน
เออ ดังบ่มีก็ไหลลง ดังบ่มีก็ไหลลง โอ้ย อุกอ่างพี่น้องเอ้ย เตี้ยยังบ่พอ ดังมาแมบอีก บ่มีตัวงอนี่แหละ
แม่นมีเงินก็ทำใจก่อนได้ ย่านเจ็บ สมมุติว่ามีเงินสิไปเฮ็ดหั้นนะ ต้องนั่งทำใจก่อน กล้าบ่
เออ เขาเฮ็ดเบิดบ้านเบิดเมืองเนาะ
เบิดกระซ้างเฮามันบ่กล้า ใจมันบ่เด็ดคือคนอื่น เก่งแต่แนวอื่น แต่เรื่องผ่าตัดผ่าหยังนี่ฮึ ย้าน
เก่งแต่ด่าบ่
เก่งแต่ด่า
<laughs> คันด่าแล้วถนัดแม่นบ่
เออ ถนัดเลยเนาะ นั่นแหละ ผู้ใจมันมักบ่เจ็บใจ ผู้ใจมัน
มือหมอ มือหมอหนักก็เจ็บ ย่านได้ คือ
น้ำมะเกี้ยง
ซีมึงดูหันแซ่บบ่ ส้มบ่ตินะแม่บัดนี้
บ่ค่อยหวานปานใด พอละ เอา บ่มีเงินน้อยบ่
บ่มีแหละ น้อยสุดแหละนั่น สอง จ้าเอจะมาโผล่ยังอยู่นี่บัดนี้
เอามาโผล่เฮือนน้าสาวข่อย
มาแวะซะก่อนเนาะ
เอ้ากะทางเมือเลยแวะก่อน กะนางอ้น มืดแล้วเนาะ ดึกแล้วเนาะ เขาก็ฮอดเฮือนมือ
จ้า อันสิพากันตำส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ
อีอ้นมันกินหลายอะนะ
โพน อีอ้นมันกินหลายว่าซั่น ข่อยก็อิ่มมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่เด้ นี่ นี่ ลูกชิ้นน้อย ลูกชิ้น ลูกชิ้น ข่อยก็กินลวกลูกชิ้นมาแล้วเบ้อนี่
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
พริก
เอาโลดนะ เอาเผ็ดๆโลด มื้อนี้เฮากะ น้องสาวเขาก็มาฮับ แล้วเขาก็มาแวะเฮือนน้าสาวเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
น้าสาวเพิ่นก็เอาหมากหุ่งมาให้ตำกินนำกัน สาววึ่งคนงาม แม่การะเกดผู้สร้างโลก <laughs> เหรอ แม่นบ่
นี่แหละแม่การะเกดได้
เออ การะเกดติ โอ้ย ซื่อม่วนแท้เนาะ
เกษณา
แม่การะเกด อ๋อ เจ้า ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่มะนาว มะนาว มะนาว
แม่ไปเที่ยวประเทศไทยเนาะ
มะนาวเจ้าอยู่ไส
โอ้ มะนาว นี่ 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 มะนาว
เด้อ มะนาวเทิงหั่นเด้
นี่สไลด์กับคนลง
ยวกเลย เออ ยวกเลย นั่นแหละมันแซ่บ
ตัวนี้จ้า
เดี๋ยวเสร็จเปรี้ยวแล้วเด้อ
เฮ็ดโลดตามใจมัก
ป๊าด พี่น้อง สีสันหมากพริกนี่ 50 เม็ดพุ้นละ เออ หมากพริกนี่
นางมนต์เป็นคนใส่เลยพี่น้อง
เอา ข้อยอยากกินแบบนี้
ฮะ มันเน่า
เอาข้างบ่เน่าอ้น พอก่อนมันสิส้มอ้น หมากมันส้มหมากเล่นแล้ว หมากหุ่งตำส้มได้บ่ได้แซ่บได้ นี่เส้นกับน้าสาวเขาได้ยำให้พี่น้อง เพิ่นลวกกุ้งอยู่
ใส่ปลาแดกแซ่บจะมีบ่
นั่นแหละ แม่บุญล้ำอร่อยที่สุด ใส่ลงไปอีกก็น้อย
มันสิเค็มเด้อ
บ่เค็มนะ ลงไปโลด บักพริกหลายเป็น เออ พอแล้ว
บ่เกี่ยวกับหมากเผ็ดไปเด้
เกี่ยวโพด
แป้งนัวเดี๋ยวจะใส่แล้วแป้งนัว
ใส่แล้ว แป้งนัวน้ำตาลใส่แล้วเรียบร้อย
บวงใหญ่เด้ค่ะ
น้องสีสันหน้าตา เบิ่งเบิ่งสิซิม
ต้องอันใส่อันปลาแดกน้ำนัวอีกนี่จังแซ่บ
นี่ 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 นี่ปลาแดกน้ำนัว
ใส่
มามา
เหม็นได้
บ่ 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 หาเหม็นบ่เอา อ้นจางจาง
เหม็นเป็นเหม็น
ตู้จาง
เออ จางแห้งอะลิ เออ พอ
โอ้ย หมอนี่แล้วหมอ
กิน มีแต่กินหมากเล่น โพดว่าใส่หมากเล่น ยวกบัดนี้ เอาหมากหุ่งใส่บัดนี้ แซ่บขนาด
พอแล้วเนาะ
ว้าว พี่น้อง
เค็มเด้อ ข้อยสิบอกซะ
บ่เค็ม บ่เค็ม เชื่อโลดนะ
เจ้ากิน
ทางนี้ก็น้าสาวก็ลวกกุ้งเด้อพี่น้อง ใส่เกลืออยู่บ่นะ
ใส่
ใส่อยู่บ่เกลือนะ
ใส่แล้ว
โอเค สุกๆเนี่ยเด้อ จักหน่อยเด้อ
จ้า
เพิ่นน้าสาวข่อยพี่น้อง เซ็กซี่ขนาดนี้ ข่อยถ่ายเอาแต่ช่วงคอพอเด้อพี่น้อง ข้างลุ่มมันเซ็กซี่เกินไป
ตายแล้วเนาะ
เออ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เออ ทางนี้ใกล้สิเสร็จแล้วพี่น้อง หมากหุ่งมันแซ่บเนาะ เบิ่งเส้นมันน่ะนะ
เส้นมันย่างแบบบ้านนอก
แม่นๆ แบบนี้แหละมันแซ่บ
ย่างแบบบ้านนอกบ้านนา
เอาพี่น้องแล้วแล้ว
จ้า
ลวกกุ้ง
ส้มตำเนาะ
เอาตัวนี้บ้านมันออกมาใหม่
เปิดอันนี้ก็เด้อพี่น้อง เปิดไฟก่อน ตำบักหุ่งข่อยตำเป็นอะไรพี่น้อง สีสัน เป็นตาอันลำบากตูดเนาะ
แซ่บอยู่
ลวกกุ้งนางมนต์ซื้อมาพี่น้อง อันนี้ลูกชิ้นอันน้าสาวข่อยพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ข่อยสิจับให้เอื้อยข่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เอื้อยข่อยกินก่อน
เปลี่ยนกันจับก็ได้
เปลี่ยนกันนะ อันนี้น้าสาวคนสวยเด้อพี่น้อง
สบายดี
สวยตลอดกาล
มาเด้อ กินส้มกินหยังนำกันเด้อ ลูกหลานมาเยี่ยม
สวยตลอดกาล มาพี่ก็เด้อ
เขาเอิ้นยาแม่
รุ่นสาม มาดามรุ่นสามมาจับจกจับเสียม มาดามหลายรุ่นได้ อันนี้มาดามรุ่นสาม จับสาม จับจกจับเสียม เสียหญ้าเสียหยัง หาเห็ดหาหอน รุ่นสาม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ น่าเป็นนั่นมือกล้องก็เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
เบิ่งซีมันก่อน
เฮาบ่ได้ถือขากล้องมา
เป็นตาเผ็ดผักนี่เนาะ มนขยันหอนทอง
บ่อยากเข้าดอกว่ะ
ข้าวเย็นเช้ามันกินได้อยู่
เจออะไร
ผักอะไร
ฮ้อนเนาะ เหือ
ตำบักหุ่ง เดี๋ยวขออนุญาต
เห็ดแล้วนะ เห็ดก็เห็ด
ถูกเจ้านี่รถทันไปจะทัน
อ๋อ หม่องข่อยนั่งเด้จ้ะ
พัดลมออนไลน์เป็นนั่นได้ บ่ดีๆ ได้หยัง
สั่งเอาบ่
สั่งเอา เขาไปสั่งแล้ว ผู้เพิ่นมักสั่งมาแล้ว
พัดลมแถมบ่
หนึ่ง อันหนึ่งแถมหนึ่งเด้อ้น
เออ
เพราะว่าก็จะซื้อเด้อ อันนี้ยังซื้อมาอยู่ ไผของหายอันหนึ่งกระถิ่นเขาลงในในค่ะ
ไปนะเขาบ่อยากไป
มาพี่จะไม่ถูกค่ะ มาพี่จะมันหกค่ะ
แม่นแหละ มันหกโต๊ะ
เว้าเรียนตัดมากินเด้อ เด้อ
เจ้าอยากหันปง เอาตัดก็ตัด ยากอีสัง
ตัด
เอาไปแบ่งกันกินอด
เจ้ามากินส้มกินตำ อีตูอีตีก็อย่าไปซื้อมัน
ว่าแล้วข่อยสิอันนั้นไปผัดใส่ปลา
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลย
ผัดเผ็ด
ผัดหอย
คันเฮาบ่ตัดมันแก่
ผัดหอย ผัดหอยจุบ
ผัดหอยลาย
กินกระป๋องกระเป๋อเนาะ กระป๋องข้าวปุ้น
เมื่อไหร่กินปลาอยู่นาเด้อ
เอาไปเลยเหรอ มือได้น่ะ
มือได้ว่าง
มันได้ว่างไหมล่ะ
<laughs> ชวนกันตลอดแต่ว่า <laughs> บ่ลงรอย บ่ฮอดจักเทื่อเนาะ
เขาอยู่ว่างเหมือนกัน
เจ้าหาว่างตลอดอยู่บ่
ลูกหลานมาก็ต้องว่าง
เอาที่ว่างนะ เขามีเวียกมีงานอย่ามายากนำได้
ลูกหลานมาเมื่อใดก็ต้องว่าง แต่ที่แน่ๆ หาคนลงเด้อ มีคนลงมันไม่ได้กิน
บ่ยาก
มีแหอยู่บ่แหละ
บ่มีแห
อิหยังก็บ่มี เอาไปยังลงบัด
เอาเบ็ดสิดบ่ได้บ่ สิดเบ็ดเอาได้บ่
บ่กินเบ็ดมันใหญ่
มีแต่แหหว่าน
บ่แหกับมองสองแนวแหละ
ต้องถือมานำว่างั้นเถาะ
เบิ่ง ข่อยเบิ่งก็ข่อยใส่ผู้บ่าวถือมาเนี่ย ถ้าอยากกินแล้วมีคนอยู่แล้วมาซื้อให้กินนะ
ถ้ามีมองก็ได้ เฮาสิลงใส่เอง
ข่อยสิหามอง
ข่อยใส่เองก็ได้มอง
ข่อยใส่ก็ได้มอง
ข่อยใส่เป็น
ข่อยสิหามอง
ผัวข่อยพัดอันนั้นบ่อยู่ ผัวข่อยไปเฮ็ดงาน
ข่อยสิหามองเอา มันง่ายเนาะ ตัวกุ้งมัน
เฮาก็ซื้อหน่อไม้ หน่อไม้มันไปแกงอยู่หั่น มีแล้วว่าเครื่องปรุงเครื่องปิ้งอยู่หั่น
โอ้
มีก็ซื้อ
ก็ซื้อออกไปบ่ได้ยาก
คือใส่กระต่าไปเนาะ
บ่ได้ยาก
ไปแกงหน่อไม้อยู่หั่น
บ่ได้ยาก
กินนะกุ้ง
กิน กิน มันบ่ได้ยาก
เฮาเห็นอีแม่ถ่ายคลิปแล้วเป็นตาเย็นแท้เถียงเจ้านะ เห็นอยู่ในคลิป
คันไดก็สิหลุดเลย สร้างเฮ็ดไปก่อน
ถ่ายก็จะตอนใดบ่เห็น
อุ้ย เรามาปีกายนี่เด้
ปีกายปีก่อนพุ้น
ปีกายก่อน
เราไปถ่ายไปกับอันบักขิงค่ะ
กับปีกายแล้ว เขาไปเบิ่งคลิปเรา กับพี่กับเราตอนนั้น
เราก็เล่าให้ฟังแม่นบ่
บ่ เราก็บ่มักเล่านะ
กับพี่กับเราเขาบ่เบิ่ง
ข้อยก็เบิ่งในคลิปอยู่ก็ฮู้อยู่หั่น ข้อยก็บ่ได้ถามนะ เราก็บ่ได้ว่าแนวใด ก็ฮู้อยู่ที่ถาม
เจ้าก็เบิ่งเธอข่อยอยู่บ่
เบิ่งอยู่แล้ว ข้อยก็ไปกดไลค์กดแชร์อยู่ได้
ช่องข่อยเจ้าก็เบิ่งอยู่ติ
ข้อยก็เบิ่งมาเด้อ ข้อยเบิ่งเทื่อนึง ข้อยเข้าไปกดให้ ปั๊บข้อยเบิ่งนะ
ช่องหยัง เอาช่องข่อยนะ
อีหยัง มันหากเห็นนะ เขาช่องกันน่ะ เออ
ช่องเฮาด้วย
อีหยังตะอ้นลุงนภา อีหยังสักอย่างนะ ตะอ้นกะนะ แม่นละวะ
กะนะตาอ้น
เออ นั่นแหละ
ช่องผัวนั่นน่ะ
เพราะว่าเวลาเขาเข้าเป็นหมู่อะ แม่น เขาไปติดตามยายอะ ยายมอนเนาะ สุดเจ้ามันก็สิออกมาเบิด มันก็จะออกมาเป็นสายยืดยืด เออ เครือข่ายเจ้าน่ะ นี่ เครือข่ายเจ้าออกมาเบิด
เจ้านี่ก็เว้าคือแม่พยาธิเนาะ เป็นสายยืดยืดว่าซั่น
เพราะว่าเฮาอันเข้ากับผู้หนึ่งอะ มันก็สิไหลมาเบิด
เครือญาติเนาะ
มาเลยแม่มากินมัน
แซ่บเด้ออ้น
เออ แซ่บ เอากินก่อน
กินกับปุ่นเลยเนาะ
พี่น้องกินอิ่มแล้วได้ สิได้เมือแล้วเนาะ
จ้า มันสิเดิกเนาะ
เหลื่อมตับ เออ มันสิเดิกไปอันตรายทางเมือ
ย่านผีหลอกพี่น้อง
ผีน่ะบ่ย่านเนาะ ย่านแต่คนน่ะ เฮาขี่มอเตอร์ไซค์มันอันตรายพี่น้อง
ไปเก็บผัก
ทางมันเปลี่ยว
นี่ไปเก็บผักอันนี้มา เอาเมือได้ในจาน เราให้แล้ว
สะวึงไปซะนั่น
เราไปเก็บผัก ไป ไปเมือของเราเก็บผัก
มันมืด บ่เห็นดอก
มันมืด มันโค้ง
เนาะ ถ่านี่แหละ เบิ่งพี่น้องนะ สาวมันก็ตัดอัน ตัดหยังก็ให้นะ
บัวละพา อีตู่
ผักแพวบ่
แพว โอ้ย หอยลายใส่เสื้อไก่
เซ็กซี่แท้ๆ ได้พี่น้อง
ใส่ถุง
น้าสาวข่อยนะ จะมันงาม
ใหญ่โพดเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อ
จ้า
ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ ใบมะกรูด หัวสิงไค ให้แน่เด้อจ้า ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ค่ะ